สวัสดีครับ ผมข้าวโพดจาก The 55 รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The 55 รีวิวครับ
ครับ
อันนี้ EP เท่าไหร่ละครับโพด
EP ที่ 38 ครับ
EP ที่ 38 วิเคราะห์ก่อนเกม
วิเคราะห์ก่อนเกม ครับ
กลับมาสู่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับผม
หลังจากแชมเปี้ยนลีกเราแพ้กันมาทั้งคู่
นั่นแหละครับ
นิวคาสเซิลก็แพ้ดอร์ทมุนด์เนาะแมนยูก็แพ้โคเปนเฮเกนเป็นเกมเยือนทั้งสองทีม
ใช่ ครับผม อ่าฮะ
มาสุดสัปดาห์นี้เป็นวันเสาร์เนาะ
อือฮึ ครับ
นิวคาสเซิลเจอใครครับ
เจอบอร์นมัธครับผม
เจอบอร์นมัธบุกไปเยือนบอร์นมัธเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไงเกมนี้นิวคาสเซิลหลังจาก
โอ้โห
ชนกับดอร์ทมุนด์มาแล้วแพ้มา 2-0
มันต้องเป็นเกมที่แบบให้เรียกความมั่นใจกลับมาดีกว่าครับ
อืม
อือฮึ เออแล้วก็ทางผู้เล่นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ครับ
ครับ เดี๋ยวมาดูกัน เออ
แล้วมีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมไหมจากเกมดอร์ทมุนด์
ครับ อ่า
นอกจากแดนเบิร์นที่เจ็บก่อนเกมถูกไหมครับ
ไม่มีไม่มีนะครับ
ไม่มีเนาะ
อือฮึ
โอเคคาดการณ์11 คนแรกไปเยือนบอร์นมัธ
แค่ คาดการณ์ดีกว่า เป็น
เออ
นิกโป๊ปครับ
นิกโป๊ปลงอยู่คนเดียวเลยช่วงนี้
ครับผม ได้ครับ เหนียวจริงๆครับ
อ่า
ต้องเป็นหลวงพี่แล้ว
มี ต้องเป็นหลวงพี่นะพี่โป๊ปไอ้หลวงโป๊ปหลวงโป๊ป
<laughs> หลวงพี่หลวงโป๊ป <laughs>
โอเคอ่ะ
ต่อมาครับเป็นจามาลเซลครับ
จะมาลาเซลแน่นอนช่วงนี้
ยืนคู่กับทางฟาเบนชา
ฟาเบงชานี่เซนเตอร์ฮาฟคู่แบ็คขวา
ครับผม แบ็คขวาเนี่ย อืม เป็นเกลาติเปียครับ
คิลันทริปเปียแบ็คซ้าย
ทางซ้ายครับ เป็นอืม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 เป็นลูอิสฮอลครับ
ลุยส์ฮอลเพราะว่าด้วยความที่อะไรนะแดนเบิร์นเจ็บ
ใช่ครับ
มาทาร์เก็ตเจ็บ
อือฮึ
ก็เป็นต้องเป็นดาวรุ่งอย่างลุยส์ฮอลลงละ
ครับ อือฮึ ครับ
มิดฟิลด์ครับ
มิดฟิลด์ตัวกลางครับ เป็นบูโน่กิมาไลท์ครับ
อืม บรูโน่กิมาไลท์
ทางขวาเนี่ย อืม ยองลองสตาฟครับ
ลองสตาฟทางซ้าย
ครับ ทางซ้าย อืมอืมอืมเอาเป็นโจลิงตันครับ
โจลิงตัน
แล้วก็หน้าเป้าเป็นคาราบิลสัน
คาร์ลวิลสันเป็นหน้าเป้า
ครับผม ทางซ้ายเป็นมิเกลเมลอน
เป็นมิเกลอาเมลอน
ทาง เอ้ย
ทางขวาเป็นอาเมลอน
ทางขวา ทางขวาครับ ทางขวาเป็นอเมรอนทางซ้ายเป็นกอร์ดอนครับ
เป็นอาเมลอน กอร์ดอน
อ่าฮะ
ช่วงนี้กอร์ดอนฟอร์มดีด้วย
ใช่ดีครับ
นัดนี้คิดว่าบุกไปเยือนบอร์นมัธรูปเกมจะเป็นยังไงครับโพด
รูปเกมอาจจะยังไม่บุกมากอะครับดูเพราะเรามีตัวใหม่เข้ามาด้วยอาจจะต้องลองเซตระบบอะไรนิดนิดนึง
อืม อืม อืมด้วยความที่บอลมัดอาจจะเป็นบอลค่อนข้างเรียกว่า
ครับ
direct football เนอะบางทีเป็นบอลโยน
ใช่ใช่เขามาไวนะอืม
มันมีอะไรนะบิลลิงกับโซลัน้กี้ที่แบบตัวใหญ่ๆอ่ะ
โอ นั่นแหละโห
ขึ้นมาแบบคอยเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะบิลลิงเนี่ยจะเป็นแถวสองใช่ไหมครับคอยสอดขึ้นมาทำประตูส่วนโซลันกี้จะเป็นตัวค้ำข้างหน้า
เออ ตัว จริงบิลลิงอ่ะไอทางฤดูกาลที่แล้วผมอยากได้ตัวเขามากเลยนะ
อืม จริงๆเล่นดีนะเป็นมิดฟิลด์ที่แบบรูปร่างสูงใหญ่แต่แบบไม่ช้า
อืม ครับ ครับ อืม
เออ
แล้วจบสกอร์นี้แบบโอ้โห
เออใช่จบสกอร์ค่อนข้างดีด้วย
ครับ
โอเคอ่ะคาดการณ์สกอร์ครับไปเยือนบอร์นมัธ
คาดการณ์นี่น่าจะเป็น2-1ครับ
2-1นิวคาสเซิลบุกไปชนะเนาะ
ครับชนะ ชนะครับ
โอเคก็น่าจะเก็บ3แต้มได้เพราะช่วงนี้นิวคาสเซิลกับแมนยูในตารางพรีเมียร์ลีกเราก็เบียดเบียดกันอยู่
ครับผม
แมนยูไล่หลังมา
ครับผม
กลับมาฝั่งแมนยู
ครับ
หลังจากบินกลับมาจากเดนมาร์กของคุณบินกลับมาจากเยอรมัน
<laughs> ใช่ครับ
นัดต่อไปแมนยูเล่นช่วงลืมบอกนิวคาสเซิลเล่นช่วงเที่ยงคืนครึ่ง
ใช่ครับ
คู่อ่ะเวลาอาถรรพ์คุณอีกแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้ว
เที่ยงคืนครึ่งอ่ะ แมนยูเล่น4 ทุ่ม
อืม
นะครับเจอลูตันทาวน์
ครับ
ต้องบอกนัดนี้ไม่ชนะเทนฮากลำบากแล้วแหละ เพราะว่าลูตันถือว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดีมากแต่นัดล่าสุดเขาเสมอลิเวอร์พูลมานะ
ใช่ โอ้ยเออ
เพิ่งเสมอลิเวอร์พูล 1-1 นะครับลิเวอร์พูลไล่
เออแต่ดูเขาก็เล่นดีนะ
ใช่แต่ว่านั้นลิเวอร์พูลไปเยือนแล้วก็หม่งตีเสมอนาทีสุดท้ายด้วยหลุยส์ดีอาร์ต
ใช่ ครับ
นัดนี้แมนยูกลับมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอลูตัน
ครับ
ก็แน่นอนว่าจากเกมแชมเปี้ยนลีกมีอีแวนที่เจ็บเพิ่ม
ครับ
ไป1คนก่อนหน้านี้ก็เรียกว่ารายชื่อนักเตะบาดเจ็บนี่ยาวเป็นหางว่าวอยู่แล้ว
อืม
ลุคชอมาลาเซีย
ครับ
คาเซมิโร่
อ่าฮะ
นักเตะพวกนี้เจ็บหมด
ครับ
นะครับนัดนี้ความพร้อมของแมนยูก็เท่าที่ดูวารานก็น่าจะกลับมาแล้วแหละ
อืม
ลินเดเลิฟก็ยังน่าจะยังไม่ฟิตเท่าไหร่
ครับ
นะครับนัดนี้ก็จะได้เห็นวารานกับแม็กควายลงยืนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟกัน
อือฮึ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเทนฮากก็จะติดต่อหรือเปล่าในการจัดตัวผู้เล่น เสียวเอาบรูโน่ไปยืนปีกขวาเนี่ยเพราะช่วงนี้แอนโทนีแบบฟอร์มตก
โอ้ย เออใช่ครับ
คือหลายๆคนบอกว่าช่วงนี้เทนฮากจัดตัวนี่เดายากมาก
อืมตอนนี้ใช่ซานโชเป็นไงบ้างครับซานโช
ซานโชคิดว่าน่าจะโดนขายครับเพราะว่าข่าวล่าสุดบอกว่าก็เดือนมกราคมนี้ซานโชน่าจะโดนปล่อย 100% เลย
อืม
แต่คราวนี้จะเป็นลักษณะยืมตัวหรือขายขาดอันนั้น
ครับ อือฮึ
อีกเรื่องหนึ่งละ
ครับ
แต่ในใจผมคิดว่าน่าจะขายขาดแต่ขายขาดในที่นี้คือคงไม่มีทีมไหนจ่ายราคาสูงอะ
อืม มานิวคาสเซิล
นิวคาสเซิลฮะ
อยากได้นะ
ว่าละนิวคาสเซิลเอาไปเลย ซานโช นะครับ
ได้
คิดว่าเอ็ดดี้ฮาวอาจจะคุมพฤติกรรมซานโชอยู่ อาจจะได้อยู่เพราะว่าซานโชเขามีเรื่องของการมาซ้อมสาย
อืม อืม
อันนั้นเป็นพฤติกรรมการซ้อมที่เทนฮากเขามีปัญหาอยู่
ของเขา ครับ
นะครับเกมนี้ 11 คนแรกแมนยู
ครับ อืม
เจอลูตันทาวน์
ครับ
แน่นอนโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิม้
โอ
แบ็คขวาช่วงนี้ก็คงต้องให้พี่แมงมุมอารอนวันบิสซาก้า
โอเคครับ
เกมรับดีมากแต่เกมรุกอย่าบอกเขา <laughs> ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ย เลกูลอนผมว่าเทนฮากด้วยความที่ยืมตัวมาแค่ถึงเดือนมกราคมคือเหมือนสุดธันวาคมแล้วเปิดตลาด
ครับ อือฮึ
รอบ2เนี่ย
อือฮึ
เลกูลอนน่าจะกลับสเปอร์คิดว่าเทนฮากอาจจะไม่ใช้เลกูลอนอาจจะใช้ดาโลต่อเท่าที่ดูมาหลายเกม
อ๋อ ครับผม
อาจจะด้วยความที่เทนฮากอาจจะมองว่าเลกูลอนเดี๋ยวแบบยืมมาแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยกลับละอาจจะไม่ได้เซ็นขาด
อืม ครับผม
ก็จะเป็นดาโลเป็นแบ็กซ้ายส่วนเซนเตอร์ฮาฟเนี่ย อีแวนเจ็บ มาติเนสเจ็บ
โอ้โฮ
ลินเดเลิฟก็ตามข่าวก็บอกว่ามีการบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็ยังไม่ฟิต
อืม
ก็คิดว่าเกมนี้ก็น่าจะหมด choice แล้วแหละก็น่าจะเป็นวารานคู่แม็กควายละ
ครับ เออ
เป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟ
ครับผม
ขึ้นมามิดฟิลด์ตัวกลาง
อือฮึ
หลังๆเทนฮากใช้สกอตแม็กโทมิเน่กับอิลิกเซนติดกันมา
ครับ
2-3 เกมแล้วมั้ง
อือฮึ
ซึ่ง แม็กโทนี่ขึ้นไปเล่นอย่างกับกองหน้า <laughs>
แล้วเนี่ยแล้วอื้อฮือแทงมาดีด้วยนะ
ใช่ขึ้นไปสอดช่วยแอสซิสต์ช่วยทำประตูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเกมนี้ก็ต้องมารอดูว่าเทนฮากจะใช้อัมราบัตไหมเพราะว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวที่เหลืออยู่คาเซมิโร่เจ็บยาวไปละ
ครับ อือฮึ ครับ อืม ครับ อืม
ก็แต่ว่าเท่าที่ดูผมว่าเทนฮากน่าจะให้แม็กโทมิเน่กับเอริกเซนลงต่อเป็นคู่มิดฟิลด์กันก่อน
อืม ครับผม
playmaker ก็เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส
ครับ
ส่วนข้างหน้าเนี่ยก็ต้องมาดูว่าแอนโทนี นี่นัดแชมเปี้ยนลีกโดนพักไปแล้วโดน drop ไปเพราะว่าฟอร์มไม่ดี
อือฮึ ครับ
โดนโหยต่างหากเกมล่าสุดเนาะที่ลงเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ทางขวาจริงๆเนี่ยทุกคนอยากจะเชียร์ให้เปลิสตรีให้โอกาสเปลิสตรีอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ต้องรอดูว่าเทนฮากจะจัดเหมือนเดิมไหมก็คือเอาแรดฟอร์ดยืนขวา
อือฮึ ครับ อืม
กานาโชยืนซ้ายแล้วก็ฮอยลุนยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า
ครับ เสร็จ อาครับ
ก็คิดว่าน่าจะออกเป็นรูปแบบนี้
อืม
นะครับแมนยูนัดนี้เล่นในบ้านแพ้อีกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับเพราะว่าแข่งมา11นัดชนะ6แพ้5ไม่เสมอเลยปีนี้แมนยูไม่เสมอเลยนะแชมเปี้ยนลีกก็ไม่เสมอเลย
ครับ ครับ
ชนะ1แพ้ 3เทนฮากไม่ชอบผลเสมอนี่เอง
โอ้ ครับ
ไม่ชนะก็แพ้เลย ก็เล่นในบ้านก็คงคิดว่านัดนี้น่าจะ เอาชนะลูตันได้เพราะว่าลูตันก็ไม่ใช่ทีมที่แบบระดับเขาเรียกระดับ
อา
top เนาะ
อาสกอร์ครับ
สกอร์คิดว่าก็น่าจะชนะไป 2-0 ไม่ก็ 1-0 โอเคครับ
อือฮึครับ อะอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับเจอกัน EP ถัดไปครับผม
ครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ได้ครับ